เพื่อประดิษฐานณพระธาตุองค์ได้ตามใจกำลังศรัทธาหรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ให้ทำบุญบริจาคโลงศพ แล้วหยอด
ทำบุญครับ ที่วัด เทพสถิต ตำบล วัดตะแบก อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ มีพญานาคองค์ดำนะครับ ให้พรให้เลิกให้ชัยอธิษฐานเอาแล้วกันนะครับ จะมีคำกล่าวอยู่แท่นข้างหน้า อยากได้อะไรนึกอะไรอยากได้อะไรก็นึกเอาขอเอานะครับ
กังหันเรียกทรัพย์ก็มี หรือจะเป็นพ่อปู่นิลกาฬนาคราชตั้งหน้าก็มี ขอเรียนเชิญสาธุชนเข้ามาดูเข้ามาสอบถามหรือได้ที่อยู่มาดูได้เลย หรือสาธุชนท่านไหนที่
เสร็จแล้วมาถ่าย
ก็บริจาค
ครับ
ได้ครับ
ไปเสียบมึงไปจุดธูป ไปเสียบ
ขอเรียนเชิญสาธุชนที่มาขอพรพ่อปู่นิลกานาคราช สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้วาง
บายศรีก็มีให้บูชา เมื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็จะได้รับ
จานบ่ไว้ขาดบ่ไว้
แล้ว ชื่อไว้ที่พ่อปู่นิลกานาคราช ก็คือการ
ดีไว้นะ จะมา ถ่ายลง
หลังจากขอพรพ่อปู่นิลกานาคราชเสร็จแล้ว ขอเรียนเชิญสาธุชนญาติโยมลงไปที่ประกอบพิธี ก็จะพบกับพ่อปู่นิลกานาคราช ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางบ่อน้ำ ขอเรียนเชิญสาธุชนกราบไหว้ขอพรได้เลย หลังจากกราบไหว้ขอพรองค์ปู่เสร็จแล้ว ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายร่วมทอดผ้าป่า กองละ 100 บาท ก็จะได้รับ นิลกานาคราชลูกแก้วตาน้ำไปด้วย หรือจะร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสร้างเจดีย์กองละ 200 บาท ก็จะได้รับเหรียญ
ดอกไม้มีสองชุดเนี่ย
ไปด้วย หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำ บุญกระเบื้องให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระเบื้องเพื่อสร้างพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะร่วมจารึกชื่อแผ่นทองหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานณพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธาหรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ให้ทำบุญบริจาคโลงศพให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระดาษ แล้วหย่อนลงโลงศพได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะทำบุญน้ำมันตะเกียงก็มีได้ตามแต่กำลังศรัทธาหรือสาธุชนท่านไหนที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลก็สามารถเข้ามาที่ตู้วัตถุมงคลได้เลย เหรียญทุกเหรียญที่อยู่ในตู้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาท่านอธิษฐานจิตเสกไว้ทุกองค์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพ่อปู่นิลกาฬนาคราชหรือจะเป็นเหรียญโชคดีก็มี ตะกรุดติดจิตตะกรุดหลงโจรก็มีหรือจะเป็นกำไลผีเสื้อโชคดีก็มี กระสังเลื่อนทรัพย์ก็มี หรือจะเป็นพ่อปู่นิลกาฬนาคราชตั้งหน้ารถก็มี ขอเรียนเชิญสาธุชนเข้ามาดูเข้ามาสอบถามหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าตู้ได้เลย หรือสาธุชนท่านไหนที่จะถวายสังฆทานก็เดินเข้ามาที่ข้างในศาลาได้เลย พระคุณเจ้ารอรับศรัทธาญาติโยม อยู่ที่ข้างในศาลาแล้ว ขอเรียนเชิญสาธุชนที่มาขอพรพ่อปู่นิลกาฬนาคราช สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ตามแต่กำลังศรัทธา
มีเหรียญวางเทินก็ได้เหรียญมีไหม
บายศรีก็มีให้บูชา เมื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็จะได้รับผ้าแดงหนึ่งผืนให้เขียนชื่อนามสกุลลง
อันนี้มันปิวไปมัดให้เขาหน่อยไป
แล้ว
คนเหยียบมันดูไม่ดี
ตาม พ่อปู่นิลกาฬนาคราช
มัดตรงไหนก็ได้
ก็คือการนำด้ายแดงนั้นไปผูกไว้ที่พ่อปู่นิลกาฬนาคราชนั่นเอง หลังจากขอพรพ่อปู่นิลกาฬนาคราชองค์ใหญ่เสร็จแล้ว ขอเรียนเชิญสาธุชนให้เดินตรงไปหรือเดินอ้อมไป ก็จะพบกับพ่อปู่นิลกาฬนาคราชองค์ปฐม ซึ่งเป็นสถานที่กลางขอพร ขอเรียนเชิญสาธุชนกราบไหว้ขอพรได้เลย หลังจากกราบไหว้ขอพรองค์ปฐมเสร็จแล้วขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายร่วมทำบุญทอดผ้าป่ากองละ100 บาท ก็จะได้รับเหรียญพ่อปู่นิลกาฬนาคราชรุ่นแรกกลับบ้านไปด้วย หรือจะร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสร้างเจดีย์กองละ200 บาท ก็จะได้รับเหรียญโชคดีกลับบ้านไปด้วย หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญกระเบื้องให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระเบื้องเพื่อสร้างพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะร่วมจารึกชื่อแผ่นทองหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานณพระธาตุเท ได้ตามใจกำลังศรัทธาหรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ให้ทำบุญหย่อนวัตถุมงคล
มีไหมหนู 873
ไม่ได้เขาจับปิงปองได้
แล้วหย่อนลงบนแผ่นใต้ทองหยอดกระดาษ หรือสำหรับท่านที่เดินก็มีได้ตามใจกำลังศรัทธาหรือสาธุชนท่านไหนที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลก็สามารถเข้ามาที่ตู้วัตถุมงคลได้เลย เหรียญทุกเหรียญที่อยู่ในตู้วัตถุมงคลนั้นครูบาท่านอธิษฐานจิตเสกไว้ทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพ่อปู่นิลกาฬนาคราชหรือจะเป็นเหรียญพ่อชีก็ดี ตะกรุดติดคิ้วตะกรุดเสริมดวงก็ดี หรือจะเป็นกำไลปี่เซียะโชคดีก็ดี กระถางเท